สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปฝังเข็มครอบแก้วนะครับใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมต้องห้ามพลาดเลยนะครับเราจะไปทำกันที่คลินิกแพทย์แผนจีนนะครับ Majia Clinic พระราม 3นั่นเองครับการเดินทางนะครับถ้านำรถยนต์ส่วนตัวมานะครับไปจอดได้ที่วนิรามูลพระราม 3นะครับใครที่มา BTS นะครับลง BTS สุรศักดิ์และต่อวินมอเตอร์ไซค์มาได้เลยครับคลินิกอยู่บนชั้น2นะครับเปิดตั้งแต่นะครับ10 โมงจนถึง2 ทุ่มของทุกวันนะครับ บรรยากาศภายในของคลินิกนะครับก็เป็นบรรยากาศที่มีความสะอาดนะครับปลอดภัยมินิมอลมินิใจนั่นเอง เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับเราก็ทำการวัดความดันนะครับวัดความดันเสร็จแล้วก็พบกับคุณหมอแจ้งอาการคุณหมอไปนะครับคุณหมอก็จะวินิจฉัยนะครับเสร็จแล้วในระหว่างรอจิบชาเบาๆนะครับคุณหมอทุกท่านนะครับมีใบประกอบโรคศิลป์ไม่ต้องกลัวนะครับเปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นเขียงขึ้นเตียงนะครับพร้อมที่จะทำหัตถการอันดับแรกเราทำเป็นการฝังเข็มนะครับลดอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หรือว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นเองครับ นอกจากลดอาการปวดเมื่อยนะครับการฝังเข็มนะครับยังช่วยได้เรื่องอื่นได้อีกครับไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับการฝังเข็มนะครับช่วยระบบในการย่อยอาหารระบบเผาผลาญเป็นต้นครับ ในการฝังเข็มนะครับมีการใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับเมื่อเราฝังเข็มเสร็จแล้วเรามาทำการครอบแก้วกันต่อครับลงน้ำมันเสร็จทำการเดินแก้วนะครับอาจจะได้ยินเสียงดังน่ากลัวนะครับจริงๆไม่เจ็บนะครับเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อมากกว่าครับ การครอบแก้วนะครับนอกจากจะช่วยในเรื่องของการปวดเมื่อยนะครับยังสามารถรักษาอาการอื่นได้เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นอาการนะครับเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะครับทางเดินหายใจนะครับโดยเฉพาะไอเรื้อรังหอบอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ใครสนใจนะครับแนะนำมาทำการฝังเข็มครอบแก้วได้ที่มาเจียคลินิกพระราม 3ได้เลยครับรับรองไม่ผิดหวังครับ